ตอนนี้กำลังชาร์จคิวบิกนะครับ เพื่อจะเดินทางไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เราชาร์จที่ตู้ EV Station Plus ก็อยู่ที่ 15.8 แอมป์ นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งในการชาร์จให้เต็มนะครับ เราก็เดินทางต่อ นี่เราอยู่จุดที่2นะครับ
ดูยังว่าเบรกเกอร์กี่
ก็จะมาชาร์จด้วยปูป้าปลั๊กนะครับ
ดูยังเบรกเกอร์กี่แอมป์
ปูป้าปลั๊กของที่ PEA นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ PEA บ้านแก่งเสือเต้นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวเราขอลองสแกน
เจอปัญหาก็คือ ตัวเครื่องไม่ได้เปิดเบรกเกอร์นะครับ
3 ลูก
แล้วก็ พอสแกนแล้วก็ใช้ไม่ได้ ก็กำลังทดสอบอยู่นะครับ
เรากำลัง เปิดนะฮะ แต่ปรากฏมาถึงที่แล้วปิดนะครับ ไม่ติดแล้ว ติดนะครับปิดนะฮะตัดการเชื่อมต่อ
แม่ทดสอบเบรกเกอร์ข้างในแล้ว ทดสอบเบรกเกอร์ข้างในจริงแล้ว
เอาไม่ค่อยนี้นะฮะก็ ขอคอมเมนต์หรือ complain แล้วกันเล็กๆนะฮะว่า ในระบบนะฮะของ PEA Volta ขึ้นว่า Pupa Plug ที่นี่นะฮะออนไลน์อยู่นะฮะ แต่ปรากฏว่าเรามาถึงที่แล้วนะฮะปรากฏไม่ on นะฮะไม่สามารถสแกนได้ นะครับ ก็คือสแกนแล้วระบบไม่ออนไลน์นั่นเองนะฮะก็ใช้การไม่ได้นะครับดีว่า ละแวกใกล้เคียงนี้นะฮะมีอีก2สถานี สองปลั๊กละกันของ Pupa Plug เราก็ต้องไปที่นั่นดูนะคนที่ใช้รถไฟฟ้าก็ เวลาไปไหนนะฮะเราต้องมีแผน2ไว้เสมอ นะครับแนะนำเลยครับ
อยู่ที่บ้านกล้วยและไข่นะครับ นี่เราก็จะมาชาร์จ
นี้ผมไปอีกที่มาแล้วพัง ไม่ทำงาน
อันนี้ของเราไฟเขียว
ครับเรามาถึงบริเวณใกล้เคียงเมื่อสักครู่นะฮะก็คือเป็นบ้านกล้วยไข่นะฮะคาเฟ่นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการอันนี้นะฮะจะมี วิธีการดูนะฮะก็คือเราจะมีไฟ ready ขึ้นนะครับถ้าหากเครื่องนี้ใช้ได้นะฮะ ซึ่งการที่เราจะสแกนก็สแกนปกตินะฮะ ปึ๊บ จะไม่ขึ้นออฟไลน์นะฮะจะขึ้นเป็นระบบแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ นี่ ก็ อันนี้คือคนที่แล้วชาร์จไว้แล้วนะฮะอันนี้เราก็จะมาเลือกกันนะครับว่าเราจะชาร์จกี่บาทนะฮะอันนี้เบื้องต้น8บาทต่อหน่วยนะครับ เราเลือก40บาทนะครับคิดว่าประมาณ8หน่วย คิดว่าประมาณ5หน่วยนะฮะ ปึ๊บ เราจะจ่ายด้วยอะไรมีพร้อมเพย์ True Money หรือบัตรเครดิตก็ได้นะฮะอันนี้กรณีนี้ลองเลือกเป็นพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ เราก็จะต้องทำการจ่ายก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมร้อนมาก
<laughs> น่าจะมีร่มให้สักหน่อยนะครับ
ก็ ถ้าจะขอความกรุณานะฮะของ ผู้ที่ทำสถานีชาร์จ PEA หรือสถานีใดก็ตามนะฮะก็ ถ้าจะกรุณามีร่มสักนิดนึงก็จะดีมากนะครับ
คือตอนนี้มันไม่มีร่มนะครับ มีร่มแค่ตัวนี้
ใช่
ฝั่งนู้นก็ไม่มีร่มนะครับ
อ๋อหมายถึงว่ามันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
จ่ายเงินนะฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็คือแอปธนาคารธรรมดานะครับ นี่นะฮะเมื่อจ่ายเรียบร้อยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับก็จะเริ่มทำงานนะฮะปึ๊บ นี่นะครับสถานะก็จะเปลี่ยนจาก ready นะครับเป็น charging นะฮะ แบบที่เห็นเลยนะครับ
รถก็ชาร์จอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ นี่เซ็ตไปเชียงใหม่เลยนะเนี่ย
ต้องคลุมผ้าก็เป็นสถานะการชาร์จ
สถานีที่ 1ไม่เป็นไร2 ไม่เป็นไร
ที่ขึ้นในมือถือนะครับ
3ขึ้นไปเนี่ยเริ่ม
ระหว่างที่เรารอชาร์จอยู่เนี่ย มันก็จะขึ้น
แล้วเนี่ยฮะอากาศร้อนอย่างนี้โอ้โห
เวลาเริ่มต้น
ผมถึงบอกไง
ชาร์จเสร็จ นะครับคำนวณจากเงินที่เราจ่ายเข้าไป
ลูกเดียวครับแต่เป็นลูกใหญ่เลย
นี่เป็นแรงดันแล้วก็กระแสที่ตอนนี้เครื่องจ่ายอยู่
เป็นตัว L
ตอนนี้ก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อกัน ก็ใช้เวลาสักพักนะครับ ประมาณชั่วโมง ครึ่งถึง2ชั่วโมง ในการชาร์จนะครับ ระยะทางวิ่งมาทั้งหมดเกือบ200 กิโลเมตรเนาะ เราก็แวะชาร์จไป1รอบ แล้วก็จุดนี้อีก 1รอบ
ร้อนอุณหภูมิมีผล
ไปขึ้นเขา
ต่อการชาร์จนะครับ
ขึ้นเราไม่ได้ไปขึ้นเขาก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขากันต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ระหว่างจุดสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านเราจะแวะชาร์จยาวๆกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วอีก station หนึ่งนะครับ
วันนี้อาจจะ ใช่ครับ ดึกหน่อยเนาะ
ดึกหน่อยครับใช้เวลาหน่อย
ครับผม
ไวเว้ย